ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงประจำเดือนสิงหาคม 2568 ครับเรามาดูกันว่าดวงการงานดวงการเงินและก็ดวงความรักของท่านนั้นมีเรื่องราวดีๆอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปนี้พร้อมกันได้เลยนะครับเช่นเคยครับใครที่เข้ามาแล้วอยากขอกำลังใจจากแฟนคลับช่องหัวใจนาคาของเราโดยเฉพาะชาวราศีกันย์ช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับผมขอเริ่มต้นวิเคราะห์พยากรณ์ในเรื่องเกี่ยวกับดวงการงานก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะหรือว่าเจ้าเรือนการงานนั่นเองครับในช่วงของต้นเดือนตั้งแต่วันที่3สิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระพุธหรือว่าดาวการงานของท่านจะมีการโคจรเดินหน้ากลับมาโคจรเป็นปกตินะครับย้ายมาอยู่ที่เรือนภพลาภาโชคลาภแล้วทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับเรียกว่าดวงชะตาตกบ่อเงินบ่อทองตกขุมทรัพย์นั่นเองดาวประจำตัวกับดาวการงานมาอยู่เรือนโชคลาภหมายความว่าจะมองเห็นถึงโอกาสเกี่ยวกับการสร้างความร่ำรวยมองเห็นโอกาสในการลงทุนใหม่ๆแต่ข้อเสียคือดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนวินาศทับเรือนโชคลาภอยู่ตรงนี้ก็อาจจะมีผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องใช้เงินนะครับเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับอย่าไปลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่มีโอกาสถูกหลอกถูกหักหลังอยู่นะครับด้วยความที่14เนี่ยมันเป็นคู่ประชาสัมพันธ์นะข้อดีอีกหนึ่งอย่างก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำงานประจำงานเซลล์งานขายเดือนนี้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ได้โบนัสได้ค่าคอมนะครับหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวดูเหมือนว่าธุรกิจงานของท่านเดือนนี้จะไปได้สวยไปได้ดีมีโอกาสรับทรัพย์เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับส่วนที่เรือนกัมมะหรือว่าเรือนการงานอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันเพราะมีดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จและเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนั้นมาทับเรือนการงานถือว่าเป็นโชคใหญ่ต่อที่2เลยก็ว่าได้นะครับยิ่งตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จด้านการงานด้านธุรกิจหรือว่าการทำงานประจำก็ตามนะครับจะมีเรื่องผลประโยชน์ด้านการเงินหรือชื่อเสียงความสำเร็จจะมีเข้ามามากขึ้นนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเพศตรงข้ามคู่ครองคนรักหรือว่าเป็นดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่มาอยู่ร่วมด้วย6กับ5เขาเรียกว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาชาวราศีกันย์ดูเหมือนว่าเดือนนี้ท่านจะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมาจากเพศตรงข้ามหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่ครองหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือการทำงานเข้าหาผู้ใหญ่จะดีอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่จะดีมีโชคมีทรัพย์มาจากบ้านที่อยู่อาศัยหรือญาติพี่น้องจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านธุรกิจงานเป็นอย่างดีเพราะ6กับ5มันคือคู่ทรัพย์คู่ปัญญานั่นเองนะครับส่วนจุดตั้งรับที่เรือนตนุนะครับมีดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นเจ้าเรือนสหัชชานั้นมาทับตัวข้อดีคือชาวราศีกันย์มีโอกาสได้เข้าสังคมใหม่ๆพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาแล้วก็เดือนนี้มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนใครต้องการไปต่างประเทศหรืออาจจะไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆเรียกว่ามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลแต่ว่าช่วงต้นเดือนกลางเดือนระวังนิดนึงดาวพระอังคารกับดาวพระเสาร์เขาเล็งกันดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนบริวารชาวราศีกันย์ให้ระมัดระวังการกระทบกระทั่งทะเลาะกันกับบริวารคนที่อายุน้อยกว่าที่เป็นเพศตรงข้ามในเดือนนี้ด้วยนะครับผม และมาวันที่ 17 สิงหาคมดาวพระอาทิตย์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศจะย้ายออกจากเรือนโชคลาภมาอยู่เรือนวินาศข้อดีก็คือว่าดาววินาศไม่ได้ทับเรือนโชคลาภแล้วทำให้รอยรั่วเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือว่าการลงทุนต่างๆที่ใช้เงินเยอะหรือว่าใครที่กำลังรอเงินอะไรต่างๆรอมานานจากนี้ไปรอยรั่วต่างๆหมดไปแล้วนะครับด้านงานเงินก็จะไหลมาเทมาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเก็บเงินอยู่มีเงินเข้ามาเยอะแต่ติดที่ว่าดาวพระอาทิตย์นั้นเล็งกันกับดาวพระราหู18เนี่ยมันเป็นคู่สุริยคราสให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคของดวงตานะครับระวังสุขภาพเกี่ยวกับฟืนไฟก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ18เนี่ย8เป็นดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนอริ1เป็นเจ้าเรือนวินาศทำให้ชาวราศีกันจะมีศัตรูแบบลับๆระวังเกี่ยวกับการเดินทางไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนให้พกพระไปด้วยมีโอกาสโดนลมเพลมพัดหรือว่าช่วงนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนิดนึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับดวงตาแล้วก็ระบบเส้นเลือดดำหรือไม่ก็ระบบขับถ่ายอะไรพวกนี้นะมีโอกาสจะเจ็บป่วยได้นั่นเองนะครับและมาวันที่ 22 สิงหาคมดาวพระศุกร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพการเงินอันนี้จะโคจรมาอยู่เรือนภพโชคลาภลาภะได้มาตรฐานราชาโชคชาวราศีกันจะมองเห็นถึงโอกาสเกี่ยวกับการลงทุนมากขึ้นและหรือบางคนนำไปต่อยอดให้มันดีมากขึ้นเพราะดาวพระศุกร์เจอกับดาวพระพุธ6 4เป็นคู่ธาตุน้ำเรียกว่าเงินทองจะไหลมาเทมางานก็จะไหลมาเทมาใครที่ตกงานไม่มีงานหรือมีปัญหาด้านการงานก็จะมีงานเข้ามาให้ทำค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้เงินได้ทรัพย์ด้วยนะถือว่าช่วงนี้ชาวราศีกันการงานการเงินโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวคำพูดด้วยนะครับเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์พูดจาอะไรออกไปก็จะเป็นเงินเป็นทองและก็ดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระศุกร์ได้มาตรฐานราชาโชคอีกต่างหากเดือนนี้การเงินดีมีเกณฑ์เกี่ยวกับความร่ำรวยแน่นอนนะครับและมาวันที่ 23 สิงหาคมดาวพระเสาร์ครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนบริวารจะมีการโคจรเรียกว่าวิปริตเดินถอยหลังมาอยู่เรือนอริข้อดีก็คือดาวพระเสาร์กับดาวพระอังคารเนี่ยไม่เล็งกันละนะครับในช่วงที่ผ่านมาอาจจะต้องระวังกระทบกระทั่งแต่จากนี้ไปนะครับโดยตรงเลยเพราะดาวพระเสาร์เนี่ยมาตกอริแล้วชาวราศีกันจะมีศัตรูเป็นคนที่อายุน้อยกว่าระวังบริวารลูกน้องจะนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ชาวราศีกันนะครับแล้วก็ 78เนี่ยมันเป็นคู่เกี่ยวกับถ้าพูดในเรื่องของวิชาเลขศาสตร์เขาเรียกเป็นคู่นักเลงนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของการที่จะต้องไปเจออะไรที่มันไม่ดีหรือว่าศัตรูช่วงนี้อาจจะมีอำนาจหรือว่ามีบารมีมีอะไรบางอย่างทำให้เรานั้นรู้สึกอึดอัดใจนะครับแต่ยังไงผมก็เชื่อว่าดาวพระราหูเขาอยู่อริเนาะเขาไปอยู่ในบ้านของเขาละนะครับถ้าเกิดเราไม่ออกไปเพ่นพ่านไปกระทบกระทั่งเขาโดยตรงก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับเขาก็ไม่น่าจะทำอะไรเราได้นะอันนี้ให้กำลังใจนะครับและมาวันที่ 25 สิงหาคมดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานจะโคจรมาตกวินาศช่วงนี้ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำให้ชาวราศีกันเรื่องงานจะมีปัญหาบางคนเนี่ยถึงขนาดที่แบบว่ารู้สึกเบื่อเซ็งนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานเหมือนกับวินาศเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเบื้องหลังก็คือมันเป็นความรู้สึกที่มันเก็บไว้ข้างในแล้ววันนี้มันเหมือนกับรอวันปะทุและที่สำคัญดาวพระพุธเนี่ยเล็งกันกับดาวพระราหู 4 8 เป็นคู่ศัตรูทำให้ชาวราศีกันย์ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับงานหรือใครทำธุรกิจส่วนตัวก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาด้านการเงินปัญหาด้านหนี้สินเกี่ยวกับงานการลงทุนอะไรต่างๆช่วงนี้งดไว้ก่อนอย่าไปลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ไม่ค่อยดีนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวดาวพระพุธไปทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะทำบุญในวันพุธได้ยิ่งดีนะครับส่วนเรื่องของการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการหาวัตถุมงคลดีๆบูชาติดตัวเสริมบารมีเสริมกำลังใจแนะนำบูชาเป็นสาริกาลิ้นทองครับชาวลัคนาราศีกันย์เกี่ยวกับวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการงานดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับคำพูดการเจรจาอยู่แล้วนะครับจะช่วยเปิดดวงเสริมดวงด้านการงานให้ดีให้ปังนั่นเองโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนการงานการเงินดีมากๆมีโอกาสร่ำรวยได้แต่ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยต้องระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวการเงินชาวลัคนาราศีกันเนี่ยได้แก่ดาวพระศุกร์อย่างที่บอกว่าดาวพระศุกร์ทับเรือนการงานนะครับ6กับ5เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญายิ่งตอกย้ำว่าชาวราศีกันเนี่ยในเรื่องของธุรกิจงานต้นเดือนจะดีจะปังมากๆนะครับมีโอกาสที่เงินทองจะไหลมาเทมาใครทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้มีกำไรเข้ามาเยอะแน่นอนนะครับส่วนใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสได้ในเรื่องของโบนัสค่าคอมเพราะดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานก็มาทับเรือนการเงินเรียกว่างานเงินโชคลาภมาเต็มมาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ 22 สิงหาคม ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่เรือนภพลาภะเรือนภพโชคลาภนะครับเจอกับดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการงาน 6 กับ 4 เป็นคู่ธาตุน้ำและดาวพระศุกร์ได้ราชาโชคนะครับเรียกว่าดวงชะตาราชาโชคมาแล้วมีโอกาสจะร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมามากขึ้นบางคนเนี่ยจะนำธุรกิจไปต่อยอดบางคนจะขยับขยายอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีแต่ในช่วงปลายเดือนเนาะพอดาวพระพุธไปตกวินาศกลายเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้ดีจริงแต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตักก็พยายามแสวงหาผลประโยชน์เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินนะครับใครที่ทำงานเซลล์งานขายหรือแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดก็ลุยเต็มที่ครับช่วงนี้เป็นโอกาสที่ท่านจะทำในเรื่องของผลประโยชน์กำไรการเงินเข้ามาแบบเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็ในช่วงของปลายเดือนอันนั้นดาวพระพุธไปตกวินาศช่วงนั้นก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยก็ต้องเต็มที่ช่วงที่ต้องระวังก็ต้องระวังดวงคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดีควบคู่กันไปนะเราก็ใช้จังหวะนะครับที่มันดีให้เกิดประโยชน์ก็จะมีเกณฑ์เรื่องของความร่ำรวยช่วงไหนที่ไม่ดีก็ระมัดระวังนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับชาวลัคนาราศีกันย์เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไปมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่บ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราทำบุญในวันศุกร์ได้ยิ่งดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของเงินทำบุญสิ่งของทำบุญขอให้ลงท้ายด้วยเลข 21 นะครับเป็นกำลังของดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพการเงินส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านการเงินนะครับก็แนะนำบูชาเป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเป็นเทพเจ้าประจำดาวพระศุกร์โดยตรงเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนะครับหาพระพิฆเนศบูชาติดตัวส่วนใครสนใจพระพิฆเนศจากช่องหัวใจนาคาของเราเป็นรุ่นมหาโภคทรัพย์นะครับสามารถแอด ID Line ติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวความรักเนี่ยเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่เรือนภพกัมมะนะครับแถมที่เรือนปัตตนิเนี่ยหรือว่าเป็นเรือนความรักก็มีดาวพระเสาร์เจ้าเรือนบริวารมาทับดูเหมือนว่าในช่วงต้นเดือนชาวราศีกันย์ถ้าท่านเป็นคนโสดนะเดือนนี้ก็ถือว่าจะค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าดาวความรักเนี่ยมาอยู่เรือนการงานมีโอกาสเจอกันโดยผ่านการทำงานใกล้ชิดกันแล้วก็ที่สำคัญนะดาวพระเสาร์เจ้าเรือนบริวารมาทับเรือนคู่ครองก็อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะชาวราศีกันย์เป็นราศีที่มีโอกาสมีแฟนเด็กมีคนอายุน้อยกว่าตำแหน่งหน้าที่น้อยกว่าก็ได้บางคนอายุเยอะกว่าท่านก็ได้แต่ถ้าเกิดตำแหน่งเขาน้อยกว่าก็คือเป็นปุตตะบริวารเหมือนกันนะครับถือว่าดวงความรักในช่วงต้นเดือนคนโสดเนี่ยเสน่ห์แรงมากๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างครับชาวราศีกันย์ถ้าเกิดท่านไม่โสดล่ะเป็นยังไงอาจารย์ก็ดาวความรักมาอยู่เรือนการงานก็มีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกับแฟนหรือว่าจะมีเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาคอยช่วยสนับสนุน support ท่านเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่อนข้างดีแถมต้นเดือนดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ร่วมด้วย6กับ5เป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญานะครับเรียกว่าถ้าท่านไม่โสดก็มีโอกาสได้มีโปรเจกต์อะไรต่างๆทำร่วมกันถ้าเกิดท่านเป็นคนโสดล่ะก็มีโอกาสจะได้ทำอะไรร่วมกับเพศตรงข้ามและก็มีโอกาสพัฒนาเป็นคนรู้ใจในอนาคตซึ่งเดือนนี้ชาวราศีกันย์ดวงการงานโดดเด่นการเงินโดดเด่นความรักก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับอีกหนึ่งดวงก็คือดาวพระเกตเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะเจอกันโดยผ่านการดีลงานออนไลน์อะไรประมาณนี้หรือไปในสถานที่โบราณสถานที่แปลกๆไปเที่ยววัดเที่ยวสถานที่โบราณก็มีโอกาสจะได้เจอกันก็ได้หรืออาจจะไปด้วยเหตุผลของการทำงานหรือการท่องเที่ยวนะครับทำให้คนโสดมีโอกาสจะสละโสดในเดือนนี้ครับชาวลัคนาราศีกันย์การทำบุญเสริมดวงครับดาวความรักเป็นดาวพฤหัสให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขอพรแนะนำให้เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่เป็นปางสมาธิหรือไม่ก็ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านความรักเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของหน้าที่การงานการค้าขายก็แนะนำบูชาสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเราผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วนะครับเป็นพิธีใหญ่มหาฤกษ์มงคลทั้งตัวว่านสีผึ้งนะครับในคืนจันทร์เพ็ญการปลุกเสกต่างๆนะครับก็มีครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายฆราวาสทำพิธีพุทธาเทวาภิเษกให้ใครสนใจสีผึ้งดีๆติดต่อสอบถามแอดมินของเราเข้ามาได้ตาม ID Line ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้ได้เลยครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณชาวราศีกันย์ที่ติดตามรายการของเราด้วยดีเสมอมาวันนี้ก่อนจากกันนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องหัวใจนาคาของเราด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ